สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
Tech for Teens
แล้ววันนี้นะคะทีเจแพรแล้วก็
ทีเจเก่งค่ะ
จะมาอัปเดตข่าวสารให้เพื่อนๆไม่ตกเทรนด์กันค่ะ
ใช่แล้ว ส่วนวันนี้จะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันก่อนเลย
ไปกันเลยค่ะ
ช่วง Know It Now เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยเกี่ยวกับยุค Post พี ซี Era
ช่วง ไอ ดี อี เอ Google Doodle เอ๊ะมันคืออะไรกันนะ
ส่วนช่วง True Story ที เจ แอมจะพาทุกคนไปรู้จักกับประวัติศาสตร์วิดีโอเกมส์กันค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะ เรามีเรื่องราวรวมถึงสถิติที่น่าสนใจ แต่เชื่อว่าอาจจะทำให้หลายๆคนช็อกก็เป็นได้นะแพรว
ใช่แล้วค่ะพี่เก่งคะ ถ้าเกิดว่าเรานะคะจะย้อนไปสักประมาณ สิบ ปีที่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดมีคนบอกว่าในอนาคตยอดขาย พี ซี จะตกลงเนี่ยคงไม่มีใครเชื่ออย่างแน่นอนเลย
ไม่เป็นไปไม่ได้
เพราะว่ายุคนั้นนะคะอินเทอร์เน็ตก็บูมอีคอมเมิร์ซก็บูม
อืม ใช่
แต่ว่า
ใช่
เรื่องของเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลาค่ะพี่เก่ง
ใช่ค่ะ คือตอนนั้นเนี่ยทุกคน โอ้โห ยังไงก็ต้องใช้ พี ซี ใช้ พี ซี แต่ว่าล่าสุดตอนนี้นะคะ ผลสำรวจจากทาง ไอ ดี ซี ค่ะ ออกมาชี้ว่ายอดขายตกลงเยอะมาก จากตอนแรกเนี่ยเขาคาดการณ์เอาไว้ว่า
ค่ะ
โอเค ช่วงปีนี้น่าจะตกลงสักประมาณ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ผลสำรวจจาก ไอ ดี ซี บอกว่าตกลงถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ
อืมใช่แล้วค่ะสำหรับ ไอ ดี ซี นะคะก็เป็นองค์กรที่เก็บข้อมูลในเรื่องของพวกนี้อยู่
ค่ะ ใช
สมัยก่อนเนี่ยเราก็จะมีพวก
่
พี ดี เอ Phone นั่นก็คือเหมือนสมาร์ทโฟนในยุคปัจจุบันนั่นเอง
อืม
แต่ว่าการ
ใช่ แต่ความสามารถอาจจะไม่มากเท่ากันอืม
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ยังมี Mac นะคะที่ยังมาทำงานในเรื่องของแทนพวก
ค่ะ
พี ซี ได้แต่ว่าทุ่กวันนี้เนี่ยเรื่องพวกนี้ทั้ง
ใช
พี ดี เอ Phone เอ่ยทั้ง พี ซี เอ่ยเริ่มที่จะเขาเรียกว่าใกล้จะหายสาบสูญไปแล้วแหละ
คือจริงๆ พี ดี เอ เนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่มีคนใช้แล้วล่ะ
ค่ะ
เชื่อว่าทุกคนจะหันมาใช้พวกแท็บเล็ตแล้วก็สมาร์ทโฟนกันมากขึ้น
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องเลย
ด้วยไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะคุยกับเพื่อนจะเช็คเมล จะดู YouTube นะคะ
อืม
หรือว่าจะ browse เว็บต่างๆ เราก็มักจะใช้แท็บเล็ต
ค่ะ
เพราะว่ามีขนาดหน้าจอที่ใหญ่กว่ามือถือ ใช้งานได้สะดวกนะคะสามารถดูคอนเทนต์ต่างๆได้ง่ายใช่พกพาก็ง่าย
แล้วก็พกพาไปไหนก็ได้ด้วย
ทำให้หลายๆคนเนี่ยหลงลืม พี ซี ไป เพราะว่าในชีวิตประจำวันหลายๆคนตอนนี้ไม่ต้องใช้งานหนัก อย่างสมมติอ่ะพวกเรา ก็อาจจะเต็มที่อ่ะอ่านพวกไฟล์ Word
อื ม
ต่างๆ พิมพ์งานบ้างนะคะ หรือว่าเช็คอีเมล
เช็คอีเมลและที่สำคัญคือเอาไว้แชทกับเพื่อนๆ
อืม ใช
โซเชียลเน็ตเวิร์กตอนนี้เนี่ยเข้ามามีบทบาทในชีวิตของพวกเราค่อนข้างมากเลยทีเดียวแหละค่ะพี่เก่ง
่ ใช่ค่ะ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่างานหนักๆเนี่ยก็จะไม่มี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความสามารถทั้งหมดแท็บเล็ตก็สามารถทำแทนได้นะคะ รวมถึงเดี๋ยวนี้เนี่ยแท็บเล็ตฉลาดมากๆ นอกจากจะมีเรื่องของสเปคที่สูงขึ้นแล้ว ก็ยังมีgadget เสริมหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ อย่างพวกคีย์บอร์ด docking ขึ้นมาด้วยทำให้การทำงานเนี่ยเรียกได้ว่าเทียบเท่ากับ
ถูกต้องเลยค่ะ
พี ซี ที่หลายๆคนใช้กันอยู่ เพราะว่าพี
ใช่แล้วค่ะ
ซีเนี่ยเราต้องยอมรับว่าถึงแม้สเปคจะแรงใช้ได้หลายอย่าง แต่พอมาใช้จริงๆ หลายๆคนก็อาจจะใช้ไม่ถึงสิ่งที่มันจะใช้ได้อืม
อืม ถูกต้องเลยและตอนนี้นะคะจากรายงานของ
ค่ะ
ไอ ดี ซี นะคะรวมกับ
ค่ะ
รายงานของ Intel เองเนี่ย
อืม
บอกว่ารายได้ลดลงถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้เยอะมากนะ
อืม กำไรสุทธิลดลงไปถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะและส่วนการผลิตนะคะการใช้วัตถุดิบต่างๆเนี่ยก็ใช้ไปเพียงแค่
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะพี่เก่ง
คือ เรียกว่าเดินสายการผลิตประมาณแค่ครึ่งเดียว
ถูกต้องค่ะ
นะคะอันนี้ก็ถือว่าน่าสงสาร
อืม
พี ซี กันเหมือนกันเนาะ
ใช่แล้วค่ะถึงแม้ว่าแต่ละค่ายนะคะคิดว่ามีเอ่อเป็น
อืม
Ultrabook ออกมาหรือว่าเป็น Windows แปด
อ่า
ออกมาจะช่วยทำให้
ช่วยไหม
เรื่องของพวกนี้ดีขึ้นแต่ว่าช่วยไหมล่ะก็ยังไม่ค่อยตีตลาดสักเท่าไหร่เลยอืม
ช่วยไหม คือถามว่า Windows แปด นี่เป็นกระแสเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
เพราะว่ามันถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงจากรูปร่างของ Windows เดิมๆ ปุ่ม Start หายไปแล้วก็มีอะไรที่เร็วขึ้น Interface แบบ
ใช่แล้วค่ะ อืม
Metro ยู ไอ แบบใหม่นะคะ แต่การที่มันเพิ่มเข้ามามันก็ทำให้ฮือฮาได้อยู่พักหนึ่งแต่โดยรวมแล้วเนี่ยยอดขายรวมของทั้งโลกเนี่ยก็ยังดิ่งอยู่ดี
อือหือ ค่ะ
อืม
ถูกต้องเลยค่ะแต่สำหรับ Intel แล้วนะคะก็อาจจะยังไม่มีผลกระทบสักเท่าไหร่
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าทาง Microsoft ก็คิดกลยุทธ์มาสู้ศึกหลากหลาย
ค่ะ
อย่างที่บอกคือมีทั้ง
อืม
Windows แปด
ถูกต้อง
มีทั้งตัว Surface เพราะเขาบอกว่าอ่ะไหนๆแท็บเล็ตมาแรงใช่ไหมลองเอา
ใช่ค่ะ
Surface ไปสู้ เพราะว่า Surface เนี่ยมันจะมีระบบ Ecosystem ของพวก Windows อยู่ด้วย แต่ปรากฏว่าสู้แล้วตายจ้ะ <laughs> คืออาจจะเป็นด้วยราคาที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ไม่ได้แพร่หลายในเมืองไทยมากนักด้วยนะคะอืม
ตายไปเลยใช่ไหม ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มีทางเลือกให้เยอะมากๆเลยสำหรับการเลือกใช้อุปกรณ์สื่อสารต่างๆนะคะ
ใช่ ใช่แล้ว
ถึงแม้ว่าตอนนี้บางค่ายเนี่ยก็หันมาทำพวกเรื่องของสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตกันค่อนข้างเยอะ
อืมค่ะ
แต่ว่าก็ยังมีค่ายที่ใหญ่กว่านั้นที่เขาทำมาก่อนอยู่หน้านั้นแล้วเนี่ยแล้วเราก็เหมือนกับว่าคุ้นเคยกับแบรนด์นั้นมาก่อนก็อาจจะทำให้การตีตลาดตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยประสบผลสำเร็จเท่าไหร่ด้วย
อืม ใช่ อืม ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าต่อมาในปี
ค่ะ
สองพันสิบ นะคะหลังจากที่
ค่ะ
พี ซี เนี่ยไม่ค่อยบูม ก็หลายๆคนก็เลยคิดว่า งั้นเราลองมาใช้เน็ตบุ๊กกันดีกว่า เล่าให้ฟังนิดนึง
อืม
เจ้าตัวเน็ตบุ๊กเนี่ยมันจะเหมือนโน้ตบุ๊ก แต่ขนาดเนี่ยจะเล็กลงมาบางลงมา
ใช่แล้ว ค่อนข้างเล็กค่ะ
แล้วก็ตัดสเปคนะคะ พวกแบบว่าช่อง Drive ดี วี ดี หรือว่าลดสเปคต่างๆเนี่ยลง ทำให้เราสามารถพกพาได้ง่ายขึ้นในราคาที่จับต้องง่ายขึ้น
ใช่แล้วค่ะแต่เขาว่ากันว่านะคะอีกประมาณปี
อืม
สอง สองพันสิบห้า
อืม
เราอาจจะแทบไม่เห็นเน็ตบุ๊กเลยก็ได้
คืออาจจะสูญหายไปก่อน พีซีซะอีก
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้ว
ประมาณนั้นนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่หมุนเร็วมากๆสำหรับโลกของเราเนาะ แต่ถ้าเราลองมองดูสเปคของแท็บเล็ตปัจจุบันนี้นะแพรวเก่งว่ามันค่อนข้างจะ
ค่ะ
ครอบคลุมเหมือนกันนะ บวกกับตัว gadget ที่มันมีทั้งบวกอย่างที่เราบอกไปคือคีย์บอร์ด docking ด้วยทำให้การพิมพ์งานแล้วก็การใช้งานในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันครบ
ถูกต้อง ค่ะ
loop แล้ว อื
ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยตอนนี้มันอาจจะเราอาจจะไม่ได้เห็นกันบ่อยแล้วแหละ
ม
ในตัวของ
ค่ะ
พี ซี เองหรือว่าการใช้งาน Windows ต่างๆเพราะเราเลือกที่จะใช้อะไรให้มันสะดวกกับชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น
ค่ะ อ่าเพราะคนเดี๋ยวนี้ชอบอยู่นอกบ้าน
เนาะ
เวลาออกนอกบ้านก็ต้องพกของชิ้นเล็กๆ
ค่ะ
จะได้ไม่หนักกระเป๋าโดยเฉพาะผู้หญิงบอบบางอย่างเรานะคะ
ถูกต้องเลยค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าไอ้เรื่องของ พี ซีเนี่ยถามว่ามันจะสูญหายไปเลยไหมเก่งว่าไม่นะ
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราลองมองดูในอุตสาหกรรมหลายๆอย่าง เขาก็ยังใช้ตัว
ค่ะ
พี ซี เป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นพวกตัดต่อคลิปต่างๆ ตัดต่อหนังนะคะ
อืม
หรือว่าการทำพวก AutoCAD ต่างๆ ก็ยังต้องใช้ พี ซี อยู่ดีนั่นแหละ
ใช่แล้วค่ะถึงแม้ว่า
อืมแต่อาจจะน้อยลง
ถูกต้องถึงแม้ว่าทุกวันนี้นะคะ คนทั่วไปส่วนใหญ่เนี่ยเลือกที่จะหยิบเอาอุปกรณ์พวกนี้มาใช้ในการเข้าอินเทอร์เน็ตดู
ค่ะ
YouTube เล่น Facebook อะไรก็ตาม
ค่ะ
แต่ว่าหลักๆแล้วก็ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังต้องใช้งานพวกนี้อยู่
อืม
ยังไงเราก็ต้องดูแนวโน้มต่อไปเนาะว่าในอนาคตเนี่ย post พี ซี จะเป็นยังไง
ค่ะ
ยังจะมีอยู่ไหมหรือว่าต่อไปการทำงานอาจจะเปลี่ยนเป็นแค่ขนาดที่สามารถพกพาได้
ใช่แล้ว อืม
แล้วก็สามารถเอาไปทำงานได้ทุกที่
อืม น่าสนใจเหมือนกันเพราะยิ่ง
ค่ะ
Google Glass เริ่มมาเนี่ย เราเริ่มหวั่นใจว่าพี
ใช่แล้วค่ะ
ซีจะหายไปจริงๆหรือเปล่าอืมนะ
ถูกต้องเลยนะคะ
ยังไงต้องคอยติดตามนะคะ และนี่แหละก็คือสาระดีๆที่เราเอามาฝากกันค่ะกับช่วง Know It Now แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้
แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะเรายังเหลืออีกสองช่วงด้วยกันค่ะ
อืม
เดี๋ยวมาดูว่าช่วงหน้าจะมีอะไรที่น่าสนใจค่ะ
ค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะ กับช่วงที่สองกับ ไอ ดี อี เอ ค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ เราจะมีเรื่องราวของเป็นเรื่องที่ทุกคนน่ะเคยผ่านตามาบ้างแหละ แต่ว่า
อ่า
อาจจะมีทั้งคนสนใจแล้วก็อาจจะไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะมีหลายคนนะคะ อยากจะรู้ว่าที่มาที่ไปเนี่ยเป็นยังไง
ใช่แล้ว
ค่ะนั่นคือเรื่องของ Google Doodle นั่นเองอะ
อะไร อ่ะอะไรคือ Google Doodle อ่ะ
Google Doodle มันคือ อะไรมันคือเกมหรือเปล่าอ่าหลายๆคนนะคะแน่นอนว่าจะต้องรู้จักเว็บไซต์
เออ
Google
ใช่ google dot com เนี่ยแหละนะอืม
แล้วก็ ถูกต้องค่ะหรือว่า .co
co dot th
th อ่า หรือบางคนนะคะอาจจะเข้าไปแล้วก็อาจจะเห็นว่าทำไมวันนี้หน้าตา Google มันแปลกไป
อ่า คือถ้าเวลาเราเข้าหน้าตาของ Google นะคะ
นี่ ค่ะ
ลองนึกดูว่ามันจะมีตัวที่เป็นโลโก้ Google
ถูกต้อง
ด้านล่างเนี่ยจะมีแถบยาวๆให้เราพิมพ์ Search ใช่ไหม
ค่ะ
ไอตัวข้างบนที่เป็นโลโก้ Google เนี่ย บางวันเข้าไปแล้วแบบว่ากลายเป็นตัว O กลายเป็นพวงมาลัย
อ่า
เออวันม่วงวันแม่อะไรอย่างนี้หรือบางที
มีธีมต่างๆ
เออมีเพลงขึ้นมาหลายๆคนก็สงสัยว่าทำไม
ค่ะ
Google ถึงเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ถูกต้องเลยค่ะ
อันนี้มันคืออะไรแพรว
ตัวนี้แหละค่ะ ตัวนี้เขาเรียกว่า Google Doodle นั่นเองที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้นะคะ
อ่า ค่ะ เจ้า Google Doodle เนี่ยก็ถือว่าเป็นโลโก้ของ Google เนี่ยแหละ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่มความน่าสนใจเข้าไปก็สมกับเป็นบริษัทที่สนุกสนาน
อือหือ
คือถ้าพูดถึง Google เนี่ยเราจะนึกถึงภาพ character ของผู้ชายสนุกสนานขี้เล่น เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีการเปลี่ยนแปลง character ของตัวเองอยู่เสมอๆนั่นเองนะคะ
ค่ะ
โดยไอเดียเนี่ยเขาจะพยายามเอาวันสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวันฮาโลวีน วันคริสต์มาสวันปีใหม่
อืม
รวมถึงนะคะหลังๆเนี่ยก็มีการเอาวันเกิดของบุคคลสำคัญอย่างพวกอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เอามาทำให้อยู่ในสัญลักษณ์ของโลโก้
ใช่แล้วค่ะ
Google ด้วย
ถูกต้องเลย ซึ่งเขาก็ทำมาเป็นเวลาประมาณ สิบห้า ปีแล้วนะคะสำหรับการคิดสร้างสรรค์ทำดีไซน์ต่างๆ
นานมาก อืม
ออกมาเป็นแบรนด์เออออกมาเป็นโลโก้ของ
ค่ะ
Google นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
เนาะ
โดยโลโก้อันแรกแน่นอนก็เป็นของเจ้าพ่อ
ค่ะ
Google ทั้งสองอย่าง Larry Page นะคะ แล้วก็ตัว Sergey Brin ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเขาก็ร่วมกันออกแบบนะคะ โดยอันแรกเนี่ยเป็นเทศกาล Burning Man Festival
ถูกต้องค่ะ
นะคะเขาก็มีการเล่นเปลี่ยนตัว O เนี่ยให้มันมีความครีเอทีฟมากขึ้นใส่ไอเดียลงไป ซึ่งผลปรากฏว่า feedback เนี่ยดีมากๆ หลายๆคนชอบ พอเข้ามาเห็นแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยมันมีไอเดียมันมีความเคลื่อนไหวอยู่ในนั้น
ถูกต้องเลย ค่ะ
แต่ว่านอกจากนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วไอ้ตัวโลโก้คำว่า Google เองเนี่ย
อืม
ใครล่ะเป็นคนทำ
ก่อนก็อาจจะเห็นว่า Google เนี่ยมีโลโก้อยู่อันเดียวก็คือเป็นตัวสีสี
อ่ะ ใช่ใช่ใช
สีเหลืองสี่แดงประมาณนั้น พอรุ่นหลังเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามเทศกาลต่างๆ
อืม ใช่
ตามวันสำคัญต่างๆนะคะ
ใช่แล้ว
และสำหรับโลโก้ตอนแรกเลยที่เขาคิดค้นมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็คือสองคนนี้นั่นแหละที่เป็นผู้บุกเบิก
อืม
แล้วก็คอยเอ่อดีไซน์ต่างๆออกมา
ใช่ค่ะ
ซึ่งเขานะคะก็ถือได้ว่าเป็นทั้งเอ่อครีเอทีฟเนาะที่มีชื่อเสียง
อืม
แล้วก็ได้ทำงานได้ทำผลงานออกมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปนะคะ หลังจากที่มีโลโก้ตัวแรกออกมาแล้วประสบความสำเร็จเนี่ย
ค่ะ
หลังจากนั้นปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ค่ะ เขาก็ทำ Doodle ออกมาอีกถึง สาม ตัว
โอ้โห
นะคะ ในปีนั้นก็คือเอ่อมีเทศกาลเดิมเนี่ยแหละ ก็คือมีเป็นเอ่อ
ค่ะ
Burning Man
Burning Man หนึ่งอัน
นะคะนอกจากนี้ก็มี Thank you เอ่อ Thanksgiving
Thanksgiving ค่ะ
ส่วนอีกอันนึงก็รู้สึกเหมือนจะเป็นโลโก้ธรรมดาของ Google นะคะ
ค่ะเป็น Google Beta ใช่ค่ะ
แต่ว่ามีการปรับ อ่าเป็นเบต้าใช่
เหมือนแบบเอามาให้ทดลองดูก่อนว่าเป็นยังไงประมาณนั้น
ใช่ ส่วน ปีหลังจากนั้น หนึ่งเก้าเก้าเก้า
ค่ะ
ก็เพิ่มเป็น ห้า โลโก้สำหรับห้าเทศกาล
อืม
ก็จะเห็นได้ว่ามีการเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ
ใช่แล้วค่ะ
จนกระทั่งเขาเริ่มรู้สึกว่าไม่ เราสองคนเนี่ยงานเยอะเกินไปแล้วเราไม่สามารถจะมานั่งดีไซน์ได้แล้วสำหรับ
อืมโอ้โห
Doodle ในแต่ละเทศกาลเอาอย่างนี้ดีกว่าจ้างคนดีกว่านะคะ
อ่า
ก็เลยได้แนวคิดไปจ้างเป็นดีไซเนอร์คนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
พร้อมกับทีมงานในภายหลังเนี่ยเพื่อมาช่วยออกแบบโลโก้ ซึ่งปัจจุบันนี้โลโก้เนี่ยมีต่อปีนะมีถึง
อืม
ห้าสิบ Doodle
โอ้ โห
เพื่อที่จะใช้กับเทศกาลวันสำคัญต่างๆ ของประเทศต่างๆทั่วโลกด้วย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะจากการที่เราเอาวันสำคัญนะคะที่เป็นหลักๆเนี่ยพอถึงสมัยนี้เนาะก็มีแต่ละประเทศที่แบบว่าอยากจะให้ทำเป็นวันสำคัญของเขาด้วยอย่างเช่นประเทศเราวันเด็กวันแม่อะอะไรแบบนี้
ค่ะ อ่าวันแม่ วันครูมีหมด
ก็มีเหมือนกันค่ะอืมถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าทุกคนเนี่ยเขาเชื่อว่าวันวันหนึ่งเนี่ยมีคนเข้าไปในเว็บไซต์ของ
ค่ะ ใช่แล้ว
Google เนี่ยเยอะพอสมควรเลยทีเดียว
โอ้โหต้องบอกว่าเยอะมาก เพราะว่าประเทศไทยนับว่าใช้ Search Engine เป็น google dot com เนี่ยเป็นหลักหรือว่า
ใช่แล้วค่ะ
google dot co dot th
บางคนอาจจะทำงานโดยที่เข้า Google อย่างเดียวแล้วอาจจะไม่รู้ว่าเป็นหนึ่งคนนั้นใช่ไหม
อืม เข้า Google ตลอดเลย
บางทีพี่เก่งอาจจะจำไม่ได้เฮ้ยวันนี้มันคือวันอะไรพอเข้าไปในหน้าจอ
อืม
Google ปุ๊บ
อ๋อ
อ๋อ วันนี้ต้องเป็นวันเด็กแน่เลยอ๋อนี่วันเด็กแล้วเหรอเนี่ยอะไรแบบนี้เป็น่การเหมือนกับว่าเตือนความจำของเราแล้วก็เป็นการให้เราได้เห็นถึงไอเดียต่างๆด้วยนะคะในการออกแบบดีไซน์ถือว่าเป็น
ใช อ่า ใช่ ค่ะ
อีกหนึ่งไอเดียที่น่ารักแล้วก็เก๋มากๆด้วยเนาะมีอยู่ตัวหนึ่งค่ะ
อืม
อันนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมอ่าเป็นการรื้อฟื้นความหลังนิดนึงที่เป็น Pac-Man อ่าสำหรับตัว
เกมอะไรอ่ะ Pac-Man
Google Doodle ตัวนี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปเล่นเกมได้เลย ก็คือเป็นโลโก้
อ่า
Google ด้วยแหละแต่สามารถกดเข้าไปเล่นเกมได้
ค่ะ คือเรียกว่า interactive
เหมือนเป็นแบบ Interactive ถูกต้องเลยค่ะพี่เก่งไม่น่าเชื่อนะคะ
อืม
แค่โลโก้ธรรมดาสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยอ่ะ
ค่ะ ใช่ อันนี้เนี่ยก็เป็นครบรอบ สามสิบ ปีของเกม
ค่ะ
Pac-Man นะคะ Google ก็เลยร่วมกับทาง
ถูกต้องค่ะ
Pac-Man ทำเป็นรูปแบบ Interactive ซึ่งเขาบอกว่าในวันนั้นวันเดียวเนี่ยทำให้คนทั่วโลกเสียเวลาประมาณ สี่ ล้านชั่วโมงในการทำงานเพื่อมานั่งเล่น Pac-Man เลยนะ
ถูกต้องเลย ใช่ค่ะ
ประสบความสำเร็จมากนะเก่งว่า
ใช่แล้ว คือเหมือนกับว่าเราต้องการไม่ได้เล่น
ได้เล่นไหม
<laughs> เหมือนกับว่าเราต้องการจะเข้าไปทำงานนั่นแหละ เข้าไปหาข้อมูลใน Google สุดท้ายเจอ Pac-Man
เล่น Pac-Man จ้า
ก็เลยเสียเวลาในการเล่นเกมตรงนี้ไป
ใช่ แต่ว่านอกจากนี้นะคะ
ค่ะ
เขาก็ยังมีโลโก้ Interactive ออกมาอีกหลาย ๆ ตัวนะคะอย่างเป็นเออตอนครบรอบ
ใช่แล้วค่ะ
เจ็ดสิบ ปีของจอห์นเลนนอนนะคะก็มีเพลง
อืม
Imagine ขึ้นมาด้วย เปิดเข้าไปเสร็จมีเพลงของจอห์นเลนนอนคลอเอ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแอนิเมชันนะคะ
อ
ขึ้นมาประกอบเพลงด้วย
ใช่ นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นไอเดียสร้างสรรค์ ก็นอกจากนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบลายต่างๆนะคะบน Doodle สามารถเข้าไปที่
อืม
Doodle Store ได้
ใช่แล้วค่ะ
อืม ซึ่งงานนี้นะคะเขาก็จะมีแบบว่าสั่งทำออกมาเป็นลายเสื้อก็ได้ เป็นลายบนแก้วน้ำก็ได้ด้วยนะ แล้วก็ส่งกลับมาเป็นของที่ระลึกสำหรับ Doodle ที่เราชื่นชอบ
ถูกต้อง แต่ว่าราคานี้ก็ค่อนข้างแพงอยู่เหมือนกันนะคะ
ก็มันก็ถือว่าปีละครั้งเป็น
อืม
Doodle ที่มีแค่ปีนั้นปีเดียวอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ บางคนอาจจะแบบอยากได้ Google Doodle ตัวนี้มาอยู่บนเสื้อยืดของตัวเอง
ค่ะ อ่า
ก็สามารถเข้าไปซื้อได้ แต่ก็ต้องเช็คราคากันนิดนึงเนาะ บางทีก็อาจจะ
ใช่
แพงจนเกินไปก็ไม่คุ้ม แต่ถ้าเกิดว่าเราเอามาทำเองนี่ก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะคะผิดลิขสิทธิ์นะ
ผิดนะคะ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากได้จริงๆก็ลองเข้าไปดู
<laughs> นะคะ ใช่แล้ว
ถ้าราคาไม่แพงจนเกินไปที่พอกำลังจะซื้อได้และอยากได้เนาะมาเป็น
ก็โอเคนะ
มามาไว้บนเสื้อหรือว่ามาเป็นงานดีไซน์ต่างๆต่อไปเนี่ยก็ลองไปหาซื้อกันดูได้ค่ะ
อืม ใช่ค่ะ แล้วก็รวมถึงถ้าเกิดว่าใครนะคะ มีไอเดียเกี่ยวกับเทศกาลแล้วก็มีแบบว่าอยากทำ Doodle แบบนู้นแบบนี้ สามารถส่งไปบอก Google ได้เหมือนกันนะคะที่ proposal at google dot com นั่นเองจ้า
ใช่แล้วค่ะ ลองดูนะคะ ไม่แน่เนี่ยไอเดียของคุณนะอาจจะมาอยู่บนเว็บไซต์ Google ก็ได้ใครจะไปรู้เนาะ
เออ น่าภูมิใจเหมือนกันนะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดใครลองแล้วบอก Tech โฟร์ทีน
ค่ะ
ด้วยนะคะ ว่าอันไหนเป็น Doodle ของเพื่อนๆนะ
ใช่แล้วค่ะ หรือไม่ก็มาแชร์ให้เราดูก่อนก็ได้นะว่าเราเอ๊ะ
อ่า เราจะได้ช่วยกัน approve แบบก่อน
ช่วยกันสกรีนก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะเออ
<laughs> ประมาณนั้นนะคะอันนี้ก็คือเรื่องราวที่เราเอามาฝากกันค่ะเกี่ยวกับ
ใช่แล้วค่ะ
Google Doodle ตอนนี้เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรู้จัก Doodle ดีขึ้นแล้ว แล้วก็อย่าลืมนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดครั้งหน้าเจอ Doodle อย่าลืมไปคลิกรายละเอียดที่แถบด้านขวาเพื่ออ่านรายละเอียดเพิ่มเติมกันด้วยนะ
สำหรับสาระดีๆในช่วงที่สองของรายการนะคะ ก็หมดลงเพียงเท่านี้แต่ว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ ยังเหลืออีกหนึ่งช่วงเต็มๆเลยล่ะค่ะ
ค่ะ
โอ้โห เผลอแป๊บเดียวนะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วล่ะค่ะ นั่นก็คือช่วง True Story นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ และสำหรับช่วงนี้นะคะ ที เจ สาวสวยอย่าง ที เจ แอมเนี่ยเตรียมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวประวัติศาสตร์ของวิดีโอเกมกันอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าใครเป็นคอเกมเมอร์เลยก็ห้ามพลาดตาม ที เจ แอมไปเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
Mm, yeah, yeah.
This is see ya.
Oh yeah.
Alright.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับ ที เจ แอมในช่วงของ True Story นะคะ ถ้าพูดถึงวิดีโอเกมค่ะ แอมเชื่อว่าจะเป็นกิจกรรมยามว่างของใครหลาย ๆ คน ทุกยุคทุกสมัยเลยก็ว่าได้นะคะ และพัฒนาการของวิดีโอเกมก็มีมาอย่างยาวนาน จนหลาย ๆ คนอาจจะคิดไม่ถึงด้วยซ้ำไปค่ะ แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้นะคะ ก็มีความเปลี่ยนแปลงกับวิดีโอเกมอยู่หลายครั้งค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ในช่วงของ True Story แอมจะพาคุณผู้ชมไปย้อนอดีตกับวิดีโอเกมกันค่ะ หลักฐานชิ้นแรกเกี่ยวกับวิดีโอเกมในยุคอดีตนั้นเริ่มต้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ โดยโทมัส ที โกลด์สมิธ จูเนียร์ และเอสโทเรแมน ได้ยื่นขอจดสิทธิบัตรในสหรัฐอเมริกา ภายใต้ชื่อว่า Cathode Ray Tube Amusement Device ซึ่งอธิบายถึงการใช้ ซี อาร์ ที เพื่อทำเป็นวิดีโอเกมนั่นเองค่ะ แต่ผลงานดังกล่าวก็ไม่เคยถูกวางตลาดแต่อย่างใดค่ะ อีก สอง ปีถัดมานักพัฒนาโปรแกรมที่มีชื่อว่าชาลีอดัมได้สร้างโปรแกรม Bouncing Ball ขึ้นมาบนคอมพิวเตอร์ Whirlwind ของมหาวิทยาลัย เอ็ม ไอ ที ซึ่งแม้จะไม่ใช่เกมเพราะตอบโต้กับผู้เล่นไม่ได้ แต่ก็ถือเป็นรากฐานสำคัญของวิดีโอเกมในเวลาถัดมาค่ะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง เอ เอส Douglas จากมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์ได้สร้างเกม Tic-Tac-Toe หรือ โอ เอ็กซ์ โอ หรือที่คนไทยชอบเรียกกันว่า โอ เอ็กซ์ ขึ้นมาค่ะ เพื่อสาธิตประกอบวิทยานิพนธ์ว่าด้วยเรื่องของการโต้ตอบกันระหว่างมนุษย์และคอมพิวเตอร์ จากนั้นในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยห้าสิบแปด ก็มีเกม Tennis for Two ออกมาภายใต้หน้าตาแบบเรียบๆ แต่มีลายเส้นและควบคุมโดยอุปกรณ์ควบคุมที่มีลักษณะเหมือนกล่องสี่เหลี่ยมค่ะ ที่จริงแล้วในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ไปจนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ วิดีโอเกมเป็นอะไรที่ถูกจำกัดและรู้จักกันในวงแคบๆเท่านั้นค่ะ ยุคนั้นค่ะถือว่าเป็นยุคที่คอมพิวเตอร์แบบเมนเฟรมกำลังครองโลก และ พี ซี เองก็ยังไม่ถือกำเนิดขึ้นมาค่ะ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเกม Mouse in the Maze หรือว่า Tic-Tac-Toe ก็ล้วนแล้วแต่พัฒนาขึ้นมาเพื่อคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่มหึมาเท่านั้นค่ะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มีการพัฒนาเกม Space Wall ขึ้นมาที่มหาวิทยาลัย เอ็ม ไอ ที อีกเช่นเคยค่ะ แต่คราวนี้มาทำบนคอมพิวเตอร์ พี ดี พี วัน และถือเป็นเกมคอมพิวเตอร์ที่ดูเป็นรูปเป็นร่างมากที่สุดในยุคนั้นค่ะ จนท้ายสุดก็เริ่มมีนักประดิษฐ์คิดค้นทำให้เกมเหล่านี้สามารถเล่นได้จากสถานที่ต่างๆ ซึ่งก็เป็นที่มาของตู้หยอดเหรียญวิดีโอเกมนั่นเองค่ะ โดยเกมหยอดเหรียญเกมแรกนั่นก็คือ Galaxy Game ซึ่งติดตั้งที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด แต่น่าเสียดายที่เจ้าเครื่องเล่นเกมดังกล่าว ถูกสร้างขึ้นมาเพียงแค่เครื่องเดียวเท่านั้นค่ะ ส่วนตู้เกมที่ผลิตออกมาเยอะที่สุดเป็นครั้งแรก นั่นก็คือ Computer Space ซึ่งผลิตออกมา หนึ่งพันห้าร้อย เครื่อง แต่ไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ค่ะ แม้จะอิงตามเกม Space World ที่คนยุคนั้นรู้จักกันดีก็ตามค่ะ โนแลนและเท็ดเป็นผู้ก่อตั้ง Nutting Associates ที่ถือว่าเป็นผู้ผลิตตู้เกมที่สำเร็จในเชิงอุตสาหกรรมเป็นรายแรกนะคะ แต่ถึงแม้ว่าจะไม่ฮิตค่ะ แต่ว่านั่นก็ถือว่าเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้ทั้งคู่เปิดบริษัทเกมในตำนาน อย่าง Atari Incorporated ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ อีกเกมที่ค่อนข้างดังในยุคนั้นนั่นก็คือ Gunfight ที่ออกแบบโดยโทโมฮิโร่ นิชิคาโดะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ ซึ่งชาวญี่ปุ่นคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานในวงการเกมยุคเก่า เพราะเป็นผู้ให้กำเนิดเกมยอดฮิตอย่าง Space Invader ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นั่นเองค่ะ ยุคตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ไปจนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถือเป็นยุคแรกของเกมคอนโซล และเป็นยุคที่เกมคอนโซลถือกำเนิดขึ้นค่ะ ทั้งค่าย Atari และ Magnavox ไปจนถึง Nintendo ค่ะ ขณะเดียวกันการพัฒนาเกมบนคอมพิวเตอร์เมนเฟรมในมหาวิทยาลัยต่างๆ ก็กำลังบูมกันเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งก็รวมไปถึงการพัฒนาเกม เอ็ม ยู ดี หรือ Multi User Dungeon ซึ่งเป็นรากฐานของเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่ผู้เล่นสามารถเล่นไปพร้อมๆกันแบบในยุคนี้ค่ะ ส่วนยุคที่สองของเกมคอนโซลนั้น ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จนถึง หนึ่งพันเก ก้าร้อยแปดสิบสาม ก็เริ่มมีเกมคอนโซลให้เลือกมากขึ้นค่ะ แต่ที่มีคนพูดถึงมากที่สุด นั่นก็คือ Atari สองพันหกร้อย ยุคนี้ ไมโครโปรเซสเซอร์เริ่มถูกนำมาใช้เพื่อควบคุมการทำงานของเกมคอนโซล ทำให้เห็นพัฒนาการที่เร็วขึ้นค่อนข้างมาก ซึ่งนอกจาก Atari สองพันหกร้อย แล้ว ยังมีเครื่องจาก Intellivision จากค่าย Mattel และ ColecoVision ที่จับเอาเกม Donkey Kong มาใส่บนเครื่องเล่นเกมของตนเองด้วยค่ะ จากเกมขาวดำก็เริ่มมีการพัฒนาให้เป็นเกมสี และก็มีพระเอกตลอดกาลอย่างแพ็กแมนเป็นตัวชูโรง ที่ทำให้ตู้เกมแพ็กแมนถูกขายออกไปมากกว่า สามแสนห้าหมื่น เครื่อง สร้างรายได้ทะลุ สามหมื่น ล้านบาทในเวลาเพียงไม่ถึง หนึ่ง ปีค่ะ แต่ก็เหมือนกับทุกอุตสาหกรรมค่ะ พอพ้นช่วงตั้งไข่ก็เข้าสู่ยุคที่บูมสุดๆ จนฟองสบู่แตก ก็จะเหลือแค่บริษัทที่แข็งแกร่งและดีจริงๆเท่านั้นที่จะอยู่ในตลาดได้ ซึ่งสถานการณ์นี้ก็เกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมเกมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่เหตุการณ์นี้ถือว่าแย่ยิ่งกว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ด้วยซ้ำไปค่ะ แต่ท้ายที่สุดแล้ววิดีโอเกมก็ไม่ได้ตายหายจากไปไหนนะคะ แถมยังก้าวเข้าสู่เจเนอเรชันที่ สาม ได้อย่างประสบความสำเร็จอีกด้วย แต่สำหรับใครที่อยากจะรู้รายละเอียดรอติดตามได้ในตอนต่อไปของ True Story ค่ะ แต่ว่าวันนี้หมดหน้าที่ของ ที เจ แอม แล้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
โอ้โห ต้องขอขอบคุณ ที เจ แอม ด้วยนะคะ แต่ว่าเรื่องราวของวิดีโอเกมเนี่ยยังไม่จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวครั้งหน้ามีมาต่อกันด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่วันนี้ดูแล้วรู้สึกยังไม่จุใจรับรองว่าครั้งหน้าเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยนะ
ใช่แล้ว แต่ว่านอกจากนี้นะคะก่อนจะจากกันในวันนี้เราก็ยังมีคำคมมาฝากกันด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะอันความดีทำไว้กับใครนั้นไม่มีวันลับหายในภายหน้า
กายอาจเลือนลับหายจากสายตา ดีไม่ลาลับหายจากสายใจ
จากหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมค่ะ
โอ้โห อันนี้ก็ถือว่าคมมากๆฝากเอาไว้นะคะความดีเนี่ยไม่ว่าทำกับใครหรือว่าทำที่ไหนก็คือความดีนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ต่อให้เขามองไม่เห็น แต่สักวันหนึ่งเขาจะรู้สึกถึงมันได้
ใช่แล้วถึงแม้ว่าเรานะคะจะรูปร่างหน้าตาดีหรือว่ารวยสักแค่ไหนก็ตามเวลาแบบตายไปเนี่ยก็ไม่มีใครจำได้หรอกนอกจากความดีเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ฝากเอาไว้นะคะ แต่สำหรับวันนี้หมดเวลาของเก่งกับแพรวใน Tech ฟอร์ Teens แล้วเอาไว้กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ